ในในมุมของพี่ในฐานะที่เป็นคนยะลาและเป็นคนพุทธในยะลา เหตุการณ์บ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ยี่สิบ ปี เรามีงานตรงนี้เพิ่งจะ สิบสอง ปีแต่ส่วนตัวพี่เองเนี่ยไม่เคยร่วมเลยเพิ่งปีนี้เป็นปีแรกที่พี่มองเห็นว่าเราควรจะรวมตัวแล้วเรียกร้องให้พร้อมๆกันจริงๆในทุกมิติของความเป็นพหุวัฒนธรรมและของของคนทุกศาสนาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่รับผลกระทบต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ในในมุมของพี่ในฐานะที่เป็นคนยะลาและเป็นคนพุทธในยะลา เหตุการณ์บ้านเราเนี่ยเกิดขึ้นมา ยี่สิบ ปี เรามีงานตรงนี้เพิ่งจะ สิบสอง ปีแต่ส่วนตัวพี่เองเนี่ยไม่เคยร่วมเลยเพิ่งปีนี้เป็นปีแรกที่พี่มองเห็นว่าเราควรจะรวมตัวแล้วเรียกร้องให้พร้อมๆกันจริงๆในทุกมิติของความเป็นพหุวัฒนธรรมและของของคนทุกศาสนาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ที่รับผลกระทบต่อเนื่องมาอย่างยาวนานเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปีแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราสามารถจะเรียกร้องได้ก็คือการรวมตัว เพราะฉะนั้นมหกรรมชายแดนใต้ ครั้งนี้เพื่อหนึ่งหนึ่งเดียวเพื่อสันติภาพในครั้งนี้พี่จึงมองว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ใครจะมองลักษณะไหนเนี่ยอาจจะมองลักษณะของความว่าเรียกร้องไปก็เท่านั้นแต่เรายังไม่เคยรวมตัวกันเลย ถ้าเรามีโอกาสได้รวมตัวกันพี่มองว่ามันจะเป็นกลุ่มพลังที่
อืม
ที่ยิ่งใหญ่ เสียงเราจะได้ดังที่ผ่านมาเสียงเราอาจจะไม่ดังหรือดังน้อยไป
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราได้รวมตัวกันแล้วเรามันมีภาพของความเป็นหลากหลายในในส่วนของสังคมในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งในส่วนของพี่พี่ทำงานกับคนซิก
ครับ
พี่ทำงานกับคนมุสลิมพี่ทำงานกับคนพุทธด้วยกัน และพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เราได้เจอเจอในชีวิตประจำวัน
อืม
ก็ล้วนอยู่ในสังคมชายแดนใต้เพราะฉะนั้นทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้รับทั้ง ความรุนแรงรับทั้งความเสี่ยง ทุกๆอย่างรับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันเป็นภาพรวมใหญ่เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงต้องรวมตัวรวมใจเพื่อจะพูดให้เป็นเสียงเดียวกันให้ได้ ถูกต้องทิศทางแนวโน้ม ความรุนแรงควรจะน้อยลงได้แล้วในปีหกแปดเนี้ยเราจะต้องมอนิเตอร์ไปเลยว่า ลดยังไงความรุนแรงยังเข้มข้นอยู่ไหมทิ้งระยะห่างยังไงมีสัญญาณอะไรที่ทำให้เราเห็นว่าเบาบางลง ไม่ใช่ช่วงงบประมาณก็เอาละตูมตามกันอะไรกันอย่างนี้ค่ะควรใช้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหน้างบหรือไม่งบทุกอย่างควรจะเบาบางและก็ถอยลงไปเรื่อยๆ ทุกคนมีความมีความหวังดีกว่าเรื่องตื่นตัวเนี่ยพี่มองว่าบางคนเนี่ยก็อยู่ในอารมณ์ของความท้อแท้มานานจนกระทั่งชินชาแต่พี่มองว่าทุกคนยังต้องอยู่เพราะว่าเรายังต้องดำเนินชีวิตอยู่แล้วทุกคนยังมีความหวังว่าในรุ่นลูกเราหลานเรามันจะเบาบางและดีกว่านี้เพื่อที่ในเรื่องของการเลี้ยงครอบครัวดำเนินชีวิตในการในเรื่องของมุมเศรษฐกิจทุกคนจะต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เพราะเราไม่สามารถจะไปนับหนึ่งที่จังหวัดไหนๆได้อีก บ้านเราอยู่ตรงนี้ที่ดินเราอยู่ตรงนี้ธุรกิจเราอยู่ตรงนี้เราจะลาออกจากทุกสิ่งไปเริ่มต้นนับหนึ่งที่ไหน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทนอยู่แล้วอยู่ทนแล้วทำยังไงให้เราอยู่รอด คำว่าอยู่รอดคือเราสามารถมีเศรษฐกิจเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ เหมือนกระทั่งเหมือนพี่อยู่กับพี่น้องซิกอะค่ะก่อนหน้านี้มีประมาณสองร้อย สองร้อยคน ตอนนี้เหลือมาประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เพราะว่าย้ายที่ย้ายที่ตามที่มีญาติพี่น้องก็ไปดำเนินชีวิตแล้วก็เด็กเด็กที่เป็นรุ่นหนุ่มสาวก็ไปเรียนต่อแล้วก็เลือกที่จะไม่กลับมาทำมาหากินในในเมืองยะลาก็ไปเติบโตที่อื่น แต่ก็ยังมีการรวมตัวเราก็ยังมีศาสนสถานของซิกอยู่ในพื้นที่ยะลาซึ่งมีมาเกินกว่าแปดสิบปี ตรงนี้ค่ะเขาเราก็ยังอยู่เป็นสังคมบ้านพี่เมืองน้องกันอยู่ต่อเนื่องมาทำยังไงทำยังไงให้เรามีความหวัง ก็คือรัฐบาลต้องแสดงให้เราเห็นว่าเขาสามารถที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพวกเราได้จริง และก็เจ้าภาพในการที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ได้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยา หรือการต่อลมหายใจในเรื่องของภาคเศรษฐกิจ พี่อยากให้ให้ทุกคนมาแล้วได้มีความรู้สึกว่าอู้ อ่าแบบไม่ไม่ใช่แบบมาแล้วก็ก็งั้นงั้นอ่าจัดไปก็ให้มันจบจบแต่พี่มาแล้วมีความรู้สึกว่าอยากให้ให้คนที่มาร่วมงานแล้วมีความรู้สึกว่า ทุกคนมาด้วยความเต็มใจยินดีมาช่วยงานเราจะต้องไปในเรื่องเรื่องของการส่วนผสมของการร่วมจัดงานไม่ว่าจะเป็นการเมือง ภาคพลเมืองภาคการเมืองภาคราชการหน่วยงานรัฐภาคประชาสังคม ซี เอส โอ นักวิชาการ นิสิต
ทุกกลุ่มพลัง
นิสิตนักศึกษาเยาวชนทุกคนจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็มากันด้วยความ ตั้งใจแล้วมั่นใจว่าถ้าเรามีศรัทธาเราเชื่อมั่นน่ะว่าเราถ้าเราจัดงานนี้อ่ะแล้วทุกคนจะเห็นว่าปัญหาของบ้านเราสำคัญ มันจะสำคัญจริงๆแต่ถ้าเรามองว่างั้นๆมันก็จะไม่เกิดความสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเราเราทุกคนต้องเชื่อเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ในวันนี้ในวันที่ยี่สิบหกเนี้ยสี่ สี่องค์กรเนี่ยต้องเชื่อมั่นว่าพวกเราจะสร้างความสงบด้วยคนใน พื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ได้จริงๆแล้วที่เหลือเนี่ยเราจะเชิญใครเข้ามาร่วมใครจะยกมือเข้ามาช่วยกับเราเราเวลคัม เรายินดีต้อนรับหมดเลยแต่เราจะต้องเริ่มต้นที่จะสร้างสันติด้วย ความเป็นคนในจริงๆค่ะ
The Polygence News.